โอ้ยฟ้าร้องแล้ว เดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบนะ สบงท่านเนี่ยมีเลขขึ้นด้วยนะครับ สี่ห้าศูนย์นี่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  ไม่รู้นะว่าใช่หรือเปล่าไปดูกันเองครับ สวัสดีครับ ผมไม่ได้ถ่ายคลิปหลายวันนะก็ ผมขออภัยด้วยครับ เนื่องจากไม่ว่างนะ วันนี้ผมมาในป่าอีกครั้ง ผมเดินมาในป่าแถบนี้นะ อ่าเพื่อเดินทางไป หาท่านอาจารย์นะ เพื่อก่อนที่ผมจะกลับไปหานางตะเคียนครับ อ๋อเดินแถวนี้เนี่ยผมว่า มันมืดแปลกๆนะครับ แถวนี้เนี่ยมันมืดมาก แสงเนี่ยเข้ามาไม่ถึง อาจจะเป็นเพราะว่า อ่า เมฆเนี่ยมันเริ่ม บดบังแล้วก็ได้เพราะว่าฝนเนี่ยเหมือนจะตกนะ เมื่อกี้ก็ล่วงมารอบหนึ่งแล้วแต่ว่า ยังไงนะคะ มันล่วงมาแค่ไม่นานนะแค่แป๊บเดียวแล้วมันก็หายไป ผมก็ออกเดินทางต่อครับ เพราะว่าเมื่อกี้นี้ผมหลบฝน อ่าผมจะเดินไปยังเส้นทางที่ผมเนี่ย อ่าไม่เคยผ่านมาก่อนนะ เส้นทางนี้เนี่ย อาจารย์เคยบอกว่าอันตรายครับแต่ว่าผมอยากไปลองดูครับ ไม่รู้ว่า อ่าที่อาจารย์ผมเนี่ยห้ามนักห้ามหนาเนี่ย มันเป็นเพราะว่าอะไร กันแน่นะ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยอาศัยก็ได้ครับ ผมจึงต้องเดินลองไปดูนะเพราะว่าถ้าไม่ไปก็ไม่รู้ครับ อ่าถ้าได้เห็นแล้วเนี่ยผมก็ถ้ามันไม่ดีจริงๆผมคงจะไม่มาอีกแน่ เอาล่ะผมจะเดินทางแล้วฝาก ก่อนจะไปนะฝากติดตามไลค์แชร์ให้กับผมกันด้วยนะครับ ไปกันครับ แถวนี้เนี่ยเหมือนจะไม่มีคนเดินนะ มันปิดหมดแล้ว มันไม่มีทางเดินครับ เหมือนแบบว่าไม่มีใครเนี่ยเคยผ่านมาก่อนนะ เผลอๆเนี่ยผมอาจจะเป็น คนแรกในรอบปีนี้ก็ได้ครับที่ผ่านมาทางนี้ โอ้ยฟ้าร้องแล้ว เสียงดังมากเลยครับ ฟ้าร้องแล้ว เสียงดังมากเลยครับ แต่ไม่มีแสงเนี่ยเข้ามาถึงเลยนะครับ ผมว่า คืนนี้เนี่ยฝนตกหนักแน่ครับ ในแถบนี้เนี่ยผมรู้สึกวังเวงมากเลยนะ เอ้ย โอ้ไก่ป่าครับ ผมว่าแล้วมีเสียงอะไร เริ่มทำให้ผมเนี่ยขนลุกแล้วนะ ในแถบนี้ เสียงเนี่ย เงียบนะแต่เราได้ยินแค่เสียงฟ้าร้อง เอาละผมว่าผมจะตั้งแคมป์ในแถวนี้ อาจจะต้องตั้งแคมป์ในแถวนี้นะ พอดูแล้วเนี่ยผมว่าถล่มมาแน่ฝนในคืนนี้ ยังดีผมนำผ้าชิดมาด้วยวันนี้ อ่าเป็นที่กำบังฝนให้ผมได้นะครับ อาจจะหายห่วงในเรื่องฝนเปียกผมได้ ส่วนหนึ่งครับ แต่ว่าเรื่องบรรยากาศหรือว่า อ่ารอบๆผมเนี่ยอ่าอีกเรื่องหนึ่งนะว่าผมเนี่ยจะ พบอะไรหรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมว่าผมเนี่ยน่าจะได้พบแน่ ผมรู้สึกว่าผมกำลังโดนต้อนรับอย่าง เงียบๆหรือว่า กำลังต้อนรับบอกผมโดยเออก็ต้อนรับโดยไม่บอกผมนะ ผมได้หาฟืนนะ เป็นจำนวนหนึ่งครับ เพื่อที่จะ นำกลับไป ก่อไฟนะครับ แล้วผมก็วางไว้ได้จำนวนหนึ่งแล้วผมจะกลับไปยัง ที่ผมเนี่ย พักเมื่อกี้ครับ เพียงแค่ข้างหน้านี้นะ ทางนี้เนี่ยเหมือนว่าจะเป็นทางน้ำไหล มาก่อนนะ อาจจะเป็นช่วง หน้าฝนครับหน้าฝนหนักๆเนี่ย อ่า จะมีนะ โอ้ยฟ้าร้องแล้ว โอ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อะไรเหลืองๆส้มๆวะ เอ้ยนั่นผ้านี่วะ ขอโทษนะครับ ไม่ทราบว่า ทำอะไรเหรอครับ เฮ้ย สบงท่านเนี่ยเหมือนจะมีเลขอะไรเหรอครับ เฮ้ยทุกคนสี่ห้าโทน เขามาบอกหวยเหรอ อย่าบอกนะเขามาบอกหวยเรา อยู่ไกลเนี่ยมองไม่ชัดนะ สวัสดีครับ ผมเข้าไปได้ไหมครับ ท่านเป็นใครมาทำอะไรแถวนี้เหรอ โอ้ยฟ้าร้องเร็ว เดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบนะ สบงท่านเนี่ยมีเลขขึ้นด้วยครับ สี่ห้าศูนย์นี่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  ไม่รู้นะว่าใช่หรือเปล่าไปดูกันเองครับ โอ้ยโอ้ยทำไมป้าเบอร์วะ ผมซูมไปเนี่ยภาพมันชอบเบอร์นะ ขอโทษนะครับ อ่า ท่านมาทำอะไรแถวนี้เหรอ ให้ผมเข้าไปได้ไหมครับ ว่ายังไงล่ะครับ เออท่านผู้นี้เนี่ย ท่านมาทำอะไรเหรอ ฟ้าร้องไม่หยุดเลย ท่านทำให้ผมหลอนนะถ้าท่านไม่คุยกับผมแบบนี้เนี่ย จะให้ผมเข้าไปหาไหมครับ เออ โอ้ยไม้น้ำเต็มเลยเอ้ย ทำไมท่านไม่ออกมาโชว์หน้าโชว์ อ่า ให้เห็นหน่อยละครับท่าน ถ้างั้นผมขออนุญาตเข้าไปหานะ ท่านไม่พูดเนี่ยผมเข้าไปแล้วนะ ขออนุญาตล่วงเกินนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยขอเข้าไปก่อนนะครับ ผมไม่รู้ว่าท่านผู้นี้เนี่ยเป็นใคร อ่าท่านแต่งตัวเนี่ยอาจจะเป็นพระ แต่ต้องไปดูก่อนนะครับ เพราะว่าผมมองไม่เห็นใบหน้าเลยนะ มีก้อนหินเนี่ยบดบังเอาไว้ ไม่ทราบว่าท่านเป็นใครหรอครับ เฮ้ย เออ เอ้ย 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 หัวไม่มี เอ้ย โอ้ ไม่มีหัวนะ โอ้ย โอ้ย แกไม่มีหัวครับ ไปไหนดีวะ ยังอยู่นะ ไม่น่าตามมาแล้ว โอ้ย ผมว่าที่อาจารย์เตือนเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องนี้แน่ ไม่มีหัวครับเมื่อกี้ ผมว่าท่านนี้เนี่ย น่าจะ ท่านเนี่ยนะเคยน่าจะเคยโดน อ่าเรียกว่า ตัดหัวมาก่อนหน้าก็เลยหายไป ผมว่าน่าจะเป็นวิญญาณท่านแน่ เท่าที่เดาแล้วเนี่ยน่าจะเป็นพวกที่ ต้องการของแล้วมันใช้มืออาลงมือนะถ้ามันไม่ได้อะไรแบบนี้ผมเดินทางต่อก่อนนะ